ไปดูกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ได้จัดพิธีตักบาตรสามเณร 1,559 รูปที่บวชในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูอุดมวชิรกิจเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากนายธานีธัญญาโพธผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสส่วนกัลยาณมิตรอิทธิเชษฐ์ปุญญพัฒน์สัตกรประธานศูนย์กัลยาณมิตรกำแพงเพชรกล่าวให้การต้อนรับซึ่งพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงนอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายอาคารและพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตสำหรับการจัดตักบาตรแด่สามเณรในครั้งนี้เพื่อเป็นการรวมใจของสามเณรทุกรูปจากศูนย์อบรมกว่า 100 ศูนย์ในโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อน้อมบูชาธรรมสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและเพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่พระมหาโพธิวงศาจารย์องค์อุปถัมภ์ศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร นอกจากนี้ยังเพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงามทั้งนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้ทำบุญกับสามเณรผู้บวชใหม่และในปีนี้เป็นการจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 แล้วในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับจากการบิณฑบาตจะได้นำไปแจกจ่ายยังศูนย์อบรมทุกศูนย์ในจังหวัดกำแพงเพชรและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับก็เป็นความปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งนะครับในการที่ เราได้รวมเหล่าสามเณรได้ปลูกฝังศีลธรรมให้กับเยาวชนของไทยซึ่งในตอนนี้ศีลธรรมของสังคมไทยทุกวันนี้มันน้อยลงไปทุกทีแต่การที่เราได้จัดโครงการบวชบรรพชาสามเณรและการจัดตักบาตรพระเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ทำให้เยาวชนได้เห็นถึงความดีเห็นถึงศีลธรรม อยากที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนากันต่อไปครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้เกิดกระแสการบวชทั่วประเทศเลยนะคะ ทั่วทุกจังหวัดเลย ซึ่งเราเห็นภาพในทีวี ภาพใน DMC แล้วก็ภาพวันนี้เป็นภาพที่มาเห็นด้วยตัวเอง เห็นด้วยตาเนื้อจริงๆนะคะทำให้เราปลื้มปิติ แล้วก็ อยากขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะคะที่มีดำริโครงการที่มีประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติแล้วก็ต่อพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะการจัดตักบาตรนะคะก็เหมือนกับเป็นวัฒนธรรมไทยของคนไทยที่ได้ทำกันอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยตอนนี้ก็คือมีสามเณรเราก็แบบว่าปลื้มมากในส่วนของการทำบุญในครั้งนี้ค่ะก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเพื่อที่ให้สาธุชนนะคะทุกที่ได้มาทำบุญในโครงการของหลวงพ่อนะคะ
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ที่ประเมินด้วยคุณค่าไม่ได้ เป็นการนำเยาวชนถือว่าเป็นต้นกล้าของชีวิต ให้มีความแข็งแกร่งและแข็งแรงในอนาคต ได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะในเบื้องต้น และเป็นการชักนำเอาผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาสู่ วัด แล้วเข้ามาสู่ศาสนาพุทธ วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าในสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอย่างนี้ นอกจากกิจกรรมเหล่านี้แล้ว เรายังได้นำอาหารและก็ปัจจัย ไปช่วยวัดในภาคใต้ 4 จังหวัด ในประมาณ 323 วัด และทำให้วัดใน 300 กว่าวัดในภาคใต้นั้นได้รับรู้ว่าบรรดาพุทธศาสนิกชนในทุกจังหวัดในทุกภาคของประเทศไทยยังห่วงใย
นี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่ได้หายไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอน ถ้ามีภาพบรรยากาศแบบนี้อยู่ตลอดไปนะคะ เพราะว่ายิ่งมีสามเณรมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาบวชใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนามากเท่าไหร่นะคะ พระพุทธศาสนาก็จะยิ่งเผยแผ่แล้วก็ขจรกระจายไปได้ทั่วประเทศทั่วโลกมากมายเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าพระภิกษุเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเป็นตัวแทนของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมงานบุญพิธีตักบาตรพระสามเณร 1,559 รูปปีที่ 4 ของจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อเห็นสามเณรมาเยอะๆแล้วปลื้มมากเลยค่ะ ปลื้ม เพราะอย่างน้อยก็คือสามเณรหนึ่งรูปต้องมีผู้ปกครองมาแล้ว1คนอย่างน้อย1คนนะคะ แล้วก็สามเณรตัวเล็กๆ ก็จะสามารถสร้างศรัทธาให้กับ สาธุชนที่มาร่วมงานในวันนี้ให้เกิดศรัทธาเพื่อที่จะยังประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาเพื่อความยืนยาวของพระพุทธศาสนาที่จะมั่นคงและก็ปักหลักในประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ